สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ เราเจอกันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวคุณครูนะคะจะมาสาธิตนะคะ การทำคุ้กกี้เมอแรงนะคะ นะคะเมอแรงนะคะเมอแรงก็คือการตีไข่ขาวนะคะกับน้ำตาลนะคะให้ขึ้นฟูแล้วก็เอาไปอบ นะคะเพราะฉะนั้นลักษณะของขนมตัวนี้นะคะเอาแล้วที่เรากินเข้าไปมันจะละลายนะคะเหมือนกินน้ำลายตัวเองอะแต่มันจะมีรสหวานนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าคุ้กกี้เมอแรงวันนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะนะคะอันแรกนะคะ ไข่ขาวนะคะนะคะวันนี้นะคะอัตราส่วนครูให้ไปแล้วอยู่ในใบงานนะคะนักเรียนไปดูนะกันว่าอยู่หน้าที่เท่าไหร่ครูจำไม่ได้นะคะเอ่อชื่อว่าเมอแรงนะคะตัวนี้ ใช้ไข่ขาวนะคะ สองฟองนะคะเพราะฉะนั้น สองฟองถ้าเราเทียบอัตราส่วนนะคะ ที่เป็นน้ำหนักต่อไข่หนึ่งฟองอะนะคะ ไข่เบอร์หนึ่งนะคะจะอยู่ที่ประมาณสามสิบเก้ากรัมนะคะวันนี้ครูใช้ ห้าส่วน นะคะเพราะฉะนั้นห้าส่วนสามสิบเก้าคูณห้าเวทเป็นน้ำหนักออกมานะคะนี่คือไข่ขาวนะคะต่อไปนะคะแป้งข้าวโพดนะคะอันนี้คือแป้งข้าวโพดเนื่องจากว่าเราต้องการให้ลักษณะของคุ้กกี้เมอแรงเมื่ออบออกมาแล้วเขาอยู่ตัวคงสภาพของความเป็น เมอแรงให้ได้นะคะก็จะมีส่วนผสมของแป้งข้าวโพดลงไปด้วยนะคะ สิบห้ากรัม นะคะ น้ำตาลป่นนะคะก็คือน้ำตาลทรายนะคะที่เราเอามาทำกับข้าวแล้วไปบดนั่นเองนะคะอันนี้นะคะน้ำตาล บดหรือน้ำตาลป่นนะคะห้าสิบกรัม นะคะไอซิ่งนะคะน้ำตาลไอซิ่งก็คือได้จากการนำน้ำตาลทรายมาบดให้ละเอียดแล้วก็เติมแป้งข้าวโพดลงไป เพื่อป้องกันไม่ให้เขาจับตัวกันเป็นก้อนนะคะตัวนี้คือน้ำตาลไอซิ่งนะคะ วานิลานะคะกลิ่นวานิลาเนื่องจากว่าครูต้องการให้ส่วนผสมเราแห้งนะคะครูจะใช้เป็นวานิลาผงนะคะวันนี้เราใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะห้าส่วนก็อยู่ที่ประมาณห้าช้อนชานะที่เราใช้วันนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือ สารที่ทำให้ไข่ขาวเขาคงสภาพนะคะของความเป็นโฟมนะคะหรือเป็นเมอแรงอยู่นะคะเป็นตัวจับอากาศตัว emulsifier นะสำหรับไข่ขาวโดยเฉพาะตัวนี้ก็คือนะคะครูใช้อยู่ที่เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะนี่คือทั้งหมดห้าส่วนที่เราจะต้องใช้ในวันนี้นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ครูไม่ได้มาโชว์ตรงนี้คือสีนะคะคุณต้องการให้เมอแรงคุณเป็นสีเขียวสีฟ้าสีชมพูคุณเติมได้เลยเดี๋ยวครูจะมา สาธิตให้ดูตอนที่เราทำเป็นเมอแรงเสร็จแล้วก่อนที่จะเตรียมเข้าอบแล้วก็บีบเป็นรูปทรงต่างๆนะคะอันนี้คือส่วนผสมของคุ้กกี้เมอแรงทั้งหมดนะคะนี่คือเป็นพื้นฐานที่เราจะต้องใช้ในวันนี้นะคะค่ะเรียบร้อยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะมาดูวิธีการตีนะคะตีเมอแรงนะคะอันดับแรกนะคะวันนี้ครูใช้หัวตีรูปใบรูปตะกร้อนะคะรูปตะกร้อนะคะวันนี้ใช้โถใหญ่เนื่องจากว่าปริมาณส่วนผสมค่อนข้างจะเยอะนะคะ เราจะใส่ไข่ขาวลงไปนะคะ เราจะใช้ความเร็วต่ำก่อนนะคะพอให้ไข่ขาวขึ้นฟองนะคะอยู่ที่สปีดความเร็วเบอร์สองนะคะ ให้ลักษณะของเมอแรงเป็นฟองนะคะ อ่าเป็นฟองหยาบๆแบบนี้นะคะ ค่ะเราจะเริ่มใส่ครีมออฟทาท่า นะคะ เราจะเริ่มใส่ครีมออฟทาท่า นะคะ ใส่ครีมออฟทาท่า ลักษณะฟองนะคะให้เป็นฟองแบบนี้เราจะเริ่มใส่น้ำตาลทรายนะคะจะค่อยๆทยอยใส่นะคะน้ำตาลทราย นะคะ ใส่ไปทีละช้อนนะคะจนกระทั่งน้ำตาลทรายหมด จังหวะของการใส่ให้สม่ำเสมอนะคะ ใส่น้ำตาลทรายที่เหลือทั้งหมดลงไปเลยค่ะ นะคะ เมอแรงของเราจะเริ่มนะคะเป็นริ้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราจะใส่น้ำตาลไอซิ่งค่ะ เนี่ยเราจะปิดเครื่องก่อนนะคะ เราจะใส่ทีละครึ่งนะคะ อ่าแล้วปรับความเร็วค่ะ นะคะ ค่ะหยุดเครื่องนะคะใส่ไอซิ่งที่เหลือ ปรับให้เป็นเบอร์ต่ำนะคะเพื่อป้องกันฟุ้งนะคะ เอาล่ะปิดเครื่องนะคะเข้าสู่ สปีด ได้แล้วนะโอเคค่ะเปิดเครื่องต่อ ตีไปเรื่อยๆนะคะส่วนผสมเรามีความมันวาวนะคะแล้วก็จะอยู่ตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อส่วนผสมได้ที่แล้วนะคะเราจะปิดเครื่องนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใส่ แป้งข้าวโพดกับวานิลาค่ะ ข้าวโพดกับวานิลา ใส่ทีละครึ่งนะคะ เหมือนเดิมนะคะกลับมาสปีดความเร็วต่ำ ใส่ทั้งหมดที่เหลือเลยนะคะ ค่ะให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ค่ะ ให้ส่วนผสมเข้ากันส่วนผสมลักษณะที่ได้เขาจะเป็นเนื้อมันวาวและจะไม่เป็นเม็ดๆนะคะ ค่ะหลังจากที่เราใส่ส่วนผสมที่เป็นแป้งนะคะแป้งข้าวโพดลงไปแล้วเราจะตีต่อให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะคะลักษณะส่วนผสมที่ได้จะขึ้นมันวาวนะคะแล้วก็เนื้อเนียนนะคะ จะมีลักษณะเนื้อเนียนนะคะ จะเป็นลักษณะเนื้อเนียนมันวาวแบบนี้นะคะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปเตรียมใส่สีแล้วก็บีบนะคะ ค่ะเมื่อเราได้ เนื้อเมอแรงแล้วนะคะลักษณะจะเป็นครีมนะคะแล้วจะมีลักษณะ มันวาวนะคะ เราจะเอามาใส่สีนะคะตามที่เราต้องการนะคะ เราจะแบ่งใส่สีนะคะสองสีสามสีขึ้นอยู่กับเรา นะคะ สีที่เราใช้ก็จะเป็นสี อาจจะเป็นสีเจลก็ได้นะคะหรือเป็นสีน้ำนะคะแต่ถ้าเป็นสีเจลข้อดีของเขาคือ ส่วนผสมเราจะไม่เหลวนะคะ แล้วก็จะให้สีที่สวยงามกว่าแต่ถ้าเกิดไม่มีก็ใช้สีผสมอาหาร ปกติที่เราใช้กันทั่วๆไปก็ได้ นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแบ่งสักสามสีแล้วกันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำขนมนะคะ กรณีที่เราจะต้องแยกไข่เราใช้แต่ไข่แดงแล้วมีไข่ขาวเหลือนะคะเราก็จะเอามาทำตัว คุกกี้เมอแรง อ่ะเดี๋ยวเราจะใส่สีนะคะ ครูจะใส่สี เอาสีแดงก่อนนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะให้เป็นสีอ่อนๆนะ ใส่แล้วก็หยดดูก่อนนะคะว่าสีได้ตามที่เราต้องการหรือไม่ นะคะ นะคะคนให้สีเข้านะ ในระหว่างนี้นะคะให้เราไปเปิดวอร์มเตาไว้ก่อนเลยนะคะวอร์มเตาอุณหภูมิอยู่ที่เก้าสิบองศา นะคะไฟบนล่างนะคะ ไฟบนล่างเปิดพัดลมนะคะวอร์มเตาไว้ก่อนเลย นะคะ ค่ะ ลักษณะของสีที่ผสมนะคะขึ้นอยู่กับเราต้องการนะคะ ว่าเราจะชอบสีอะไรก็คือใส่ได้เลยนะคะวันนี้เราจะเตรียมทั้งหมดสี่สีนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ถุงบีบกันค่ะ ค่ะ นะคะอันนี้เราใส่ถุงบีบเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้จะเป็นหัวบีบปาริโอนะคะซึ่งจะมีรูอยู่ตรงกลางนะคะก่อนที่เราจะไปบีบในถาดเพื่อจะอบเราจะต้อง ทดลองดูก่อนนะคะว่าส่วนผสมเรานะคะได้ตามที่ต้องการไหมนะคะจับเก้าสิบองศานะคะแล้วก็กดลง นะคะแล้วก็ยกขึ้นนะคะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ ค่ะกดเก้าสิบองศาแล้วก็ยกขึ้นนะคะ ยกขึ้น ห่างกันประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ กดไปเรื่อยๆนะคะให้เต็มถาด ถ้าปริมาณของตัว เมอแรงไม่มากพอจะทำให้เราบีบรูปทรงได้ไม่สวย นะคะเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะเลือกนะคะ ใช้ถุงที่เราถนัดแล้วก็ปริมาณตามที่เราต้องการได้ นะคะกดไปเรื่อยๆนะคะให้เต็มถาด ค่ะ โอเคโอเคค่ะ
สอง
ค่ะ เมอแรงที่เราบีบแล้วนะคะเราจะเตรียมเอาเข้าเตาอบนะคะ ค่ะเดี๋ยวเอาไปเข้าเตาอบกันค่ะ ค่ะ ค่ะเราจะเข้าเตาอบ สี่สิบห้า นาทีนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ หลังจากที่เราบีบเมอแรงแล้วเข้าเตาอบแล้วนะคะเราใช้ไฟอยู่ที่ เก้าสิบ องศาไฟบนล่างเปิดพัดลมนะคะตอนนี้ครบหนึ่งชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ หนึ่งชั่วโมงนะคะ เราจะใช้สเปตูล่างอนะคะแซะ นะคะแต่จะยังไม่เอาออกจากฐานนะคะก็คือจะทิ้งไว้ให้เขา เย็นในฐานนี่แหละนะคะก็จะได้ไล่ความชื้นอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ แซะ เราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ คือขยับที่เขานะคะ เมื่อเราแซะนะคะขยับที่เขาเราจะทิ้งไว้ให้เย็นในถาดเลยนะคะเมื่อเย็นแล้วเราจะเก็บใส่ถุงนะคะบรรจุปิดสนิทเลยนะคะ ลักษณะของขนมนะคะเมื่ออบแล้วนะคะเราจะแซะขยับที่เราจะทิ้งไว้เข้าเย็นในถาดนะคะเมื่อเย็นแล้วเราจะเก็บใส่กล่องที่มีฝาปิดสนิทหรือกล่องสูญญากาศเลยนะคะ นะคะ คุกกี้เมอแรงนะคะเมื่ออบเสร็จแล้วนะคะอย่าให้ถูกความชื้นนะคะเดี๋ยวจะชื้นแล้วก็จะเป็นมันก็จะไม่กรอบนะคะแต่เมื่อถ้าเกิดว่าเอาออกแล้วเมื่อจะเอามาใช้งานหรือจะเอามารับประทานถ้าเขาชื้นสามารถเอาไปเข้าเตาแล้วไล่ความชื้นได้อีกนะคะใช้ไฟอยู่ที่ร้อยห้าสิบองศาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีไล่ความชื้นก็จะกรอบเหมือนเดิมค่ะ